ดรเคิร์ต คอนเนอร์ นักวิทยาศาสตร์แขนเดียว พยายามหาวิธีทำให้แขนของเขางอกขึ้นมาใหม่ โดยศึกษาความสามารถพิเศษของกิ้งก่า เขาจึงเตรียมยาพิเศษ โดยการผสม ดี เอ็น เอ ของกิ้งก่าเข้ากับมนุษย์ แล้วฉีดเข้าร่างกายตนเองก่อนจะหมดสติไป เมื่อเขารู้สึกตัว เขาก็ดีใจที่เห็นว่าแขนใหม่งอกขึ้นมาจริง เขาจึงรีบพยายามไปหาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทออสคอร์ปแต่ระหว่างทาง ยาเริ่มเกิดผลข้างเคียงรุนแรง ร่างกายของเขาค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีเขียว และนิ้วมือกลายเป็นกรงเล็บแหลมคม จนกลายร่างเป็นปีศาจกิ้งก่าในที่สุด ในขณะเดียวกัน ปีเตอร์ตัดสินใจเผยความลับให้เกวนรู้ว่าเขาคือสไปเดอร์แมน แต่จังหวะนั้นเองก็มีข่าวสัตว์ประหลาดบุกสะพาน กิ้งก่ายักษ์ออกอาละวาดรื้อค้นรถเพื่อตามล่าเป้าหมาย และโยนรถยนต์ทิ้งลงจากสะพาน ปีเตอร์จึงรีบเข้าไปช่วยเหลือจนปลอดภัย หลังจากนั้นปีเตอร์ก็เริ่มตามหากิ้งก่า เขาเห็นมันอยู่ใกล้ท่อระบายน้ำ ทันทีที่ปีเตอร์เข้าไปใกล้ กิ้งก่าก็โจมตีเขาและได้รับบาดเจ็บ ในที่สุดปีเตอร์ก็สืบจนรู้ความจริงว่า กิ้งก่าตัวนั้นคือด็อกเตอร์คอนเนอร์ส อดีตเพื่อนร่วมงานของพ่อเขา ทั้งสองเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนท้ายที่สุดปีเตอร์ก็สามารถฉีดเซรุ่มถอนพิษ เพื่อเปลี่ยนให้ด็อกเตอร์คอนเนอร์สกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ได้สำเร็จ